วันนี้เราจะไปไหนรู้หรือเปล่าคะ ไปเชียงใหม่กัน ใช่ค่ะ เราไปเชียงใหม่เจ้า อากาศตอนเช้าดีดี บรรยากาศดีมาก เรามาถึงเชียงใหม่แล้วเราก็ต้องแวะร้านหวานพอดีสักนิดนึง เพื่อความกระชุ่มกระชวย เจอเจ้าของร้านด้วย ของร้านเป็นเพื่อนเราเองจ้า มีหลายอย่างให้เลือก แต่ของโปรดของเราคือทับทิมกรอบแล้วก็มะพร้าวกะทิแล้วก็รากบัวค่ะ อร่อยมากน้ำแข็งคือเกล็ดหิมะ ดีๆนี่เองราดด้วยกะทิ รสมาก สีทับทิมกรอบสวยมากเราชอบ
น่าจะเป็นทับทิมกรอบปะ
สี blue diamond มาก blue sapphire มาก อร่อยค่ะ มีน้ำอุทัยทิพย์ให้ด้วย กินหมดเลย อร่อยพอตกกลางคืนมาเราก็ไปดินเนอร์กันที่ร้านอาหารใกล้ๆขัวเหล็ก สะพานขัวเหล็กที่ในเชียงใหม่เนี่ยนะคะ ติดริมน้ำปิง ชื่อร้าน Chef Together by Oz and Dad ธีมแบบแนวงานวัดอะไรอย่างเงี้ย ใกล้สะพานแสงสีเสียงโอ้ย บรรยากาศก็โอเคหนาวกำลังดีเลย ติดริมน้ำปิงไปกับ my mom
แม่
นี่คนสวยสุดๆหน้าเหนื่อยมากเลย ไปมาหลายที่มาก แล้วเราพักที่โรงแรมนี้นะคะ แล้วก็เช้ามาเราก็ไปกินอาหารเช้ากันค่ะ รอกินกาแฟ and เบอร์เกอร์ plant-based ใส่มาก เดี๋ยวให้ดูวิว